ขอขอบคุณนะครับ
บีรัมรู้สึกไงกับรางวัลที่ได้รับนักเตะยอดเยี่ยม
ผม ผมรู้สึกดีครับก็ มีแค่คำเดียวก็ขอบคุณทุกคนครับทางแฟนบอลทางสโมสรทางเพื่อนๆครับในทีมครับก็ขอบคุณครับ
แล้วมั่นใจว่าเราจะอยู่รอดในไทยลีก
อันนี้มันมั่นใจครับมั่นใจครับ
ขอบคุณแฟนบอลหน่อยก็ได้
Thank you everyone and uh, see you next year in Thai Premier League again. Thank you.